สวัสดีครับทุกคนนะครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวนะครับหมู่บ้านนะครับในหนานจิงนะครับที่ผมเช่าอยู่นะครับ หนานจิงนะครับหรือมณฑลเจียงซูประเทศจีนนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับน่าจะเป็นทางเข้าออกของหมู่บ้านนะครับ ทางนี้นะครับ แล้วก็ส่วนด้านข้างๆ ก็จะเป็นทางเข้าออกของรถยนต์นะครับ ส่วนข้างๆนะครับจะเป็นโซนของร้านค้าต่างๆนะครับ หนึ่งในนั้นก็จะเป็นร้านค้าของผมด้วย เพราะว่าที่ผมเช่าอยู่เพราะมันใกล้ร้านนั่นเองนะครับ ก็คือซูมไปใกล้ๆนะครับเนี่ยครับร้านค้าของผมเองคือไอชิงหมวยเตี้ยนนะครับ จะเป็นร้านค้าเกี่ยวกับเด็กนะครับ คือวันนี้อากาศค่อนข้างจะหนาวมากเลยนะครับ อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณหนึ่งองศาเซลเซียสนะครับ ไม่เชื่อดูมือผมแข็งมากเลยเนี่ยดูดิ แดงมากเลย เอาละครับผมจะพาเดินไปดู ในหมู่บ้านนะครับ ที่ผม เช่าอยู่นะครับว่า เป็นอย่างไรบ้างครับ จุดแรกนะจะมียามนะครับ หรือว่าปออาน ยืนอยู่ จุดนี้จะเรียกว่า เบเมนนะครับ การจะเข้าต้องใช้ บัตร เหมือนจริงค่ะ อ๋อเสียเสีย ไปแปะที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็เข้าไป พอเข้ามาในหมู่บ้านนะครับ บรรยากาศนะครับ คอนโดโอ้โห อลังการมากนะครับ คือถ้าเป็นประเทศไทยนะครับ คอนโด หนึ่งคอนโดเนี่ย ที่เขาขายกันก็ประมาณตึกหนึ่งเนี่ยตึกเนี้ยครับ แต่ที่นี่ก็คือแบบอยู่อาศัยกันหนาแน่นมากเลย มีหลายอาคารเลยครับ เหมือนแบบหลายคอนโดมากระจุกรวมกันเลยครับเนี่ย อันนี้เป็นโซนอยู่ตรงกลางทางเข้าเลย เนี่ยครับ ทางเข้าออก ดูนะครับว่า มีประมาณกี่ตึกนะครับ จากที่ดูในป้ายนะครับ มีทั้งหมด สิบเอ็ด อาคารเลยนะครับ แล้วก็มีทางไปนะครับ ทางไปนิติคอนโดเหมือน บ้านเรานะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวไปทางนี้ดีกว่าครับ ไปอาคารเจ็ดกันก่อน เริ่มเดินกันไปเลย ครับ บางทีผมก็งงเหมือนกันว่าคนจีนเขาจะแบ่งนะครับ ว่าเป็นเบ เหมือนกับหนานเหมือนอย่างเงี้ยครับ บางทีต้องมาคอยดูมือถือว่ามันอยู่ทิศไหนกันแน่ครับ ทิศเหนือทิศใต้อย่างเงี้ยครับ บางทีก็ไม่ค่อยจะรู้เรื่องว่าทางไหนทิศเหนือทางไหนทิศใต้ครับ คนจีนก็จะนิยมเรียกกันว่าไปประตูไหน อันนี้จุดแรกเลยครับ ชุด จุดบริบริจาคของใช้ครับ เสื้อผ้า ครับของที่ไม่ใช้แล้วนะครับ นี่ครับ ขนส่งพัสดุนะครับ วันๆก็ จะมาขับรถเข้ามาส่งข้างในนะครับ เตี้ยนตรงเชิญนะครับ มอเตอร์ไซค์ประเทศจีน นี่ครับบรรยากาศโดยรอบ อากาศตอนนี้หนาวจริงๆนะครับ พูดไปปากสั่นไป โอ้ สุดๆเลย หมู่บ้านนะครับ จะมีจุดรับส่งพัสดุรับของนะ เหมือนเวลาเราส่งสั่งของจากเถาเป่าพินตูอะไรพวกนี้ครับ ก็คือเนี่ยครับ คนก็มารับของกันที่นี่นะครับ ภายในหมู่บ้านนะ เขาจะอนุญาตรถที่ขนส่งพัสดุมาเข้ามาจอดได้นะครับ แต่ถ้ารถอย่างอื่นเขาจะไม่ให้เข้ามานะครับ เนี่ยครับ ที่นี่ก็จะเป็นจุดที่รับของนะครับ ของพัสดุเวลาเราสั่งของจากออนไลน์เถาเป่าอะไรพวกนี้ครับ ก็มารับกันที่นี่ เนี่ยครับ ภายในก็จะเป็นอย่างเงี้ยครับ ที่รับของ เดี๋ยวไว้คราวหน้ามารับของจะพาเข้ามาดูนะครับ บริเวณโดยรอบนะครับ จะเป็นสนามเด็กเล่นนะครับ ประเทศจีนนะครับ ในแต่ละหมู่บ้านส่วนใหญ่ก็จะมีที่สำหรับเด็กเล่นนะครับ ที่นี่ก็จะเป็นพวกสไลเดอร์นะครับ ชิงช้านะครับ เด็ก แล้วก็รถ รถโยกสปริงอะไรพวกนี้นะครับ ที่นี่นะครับ ก็จะเป็นที่สำหรับนะครับ พาลูกๆหลานๆนะครับ มาเล่นกันนะครับ ผู้ใหญ่นะครับ ส่วนใหญ่นะครับ เวลากลางคืนนะครับ ผมจะเห็นว่าเขาจะนั่งคุยกันอยู่ตรงนี้ แล้วก็จะปล่อยให้ทุกพวกลูกๆอะเล่นกันนะครับ ตอนนี้ไม่มีคนเลย ไม่มีเด็กๆ เพราะว่าเด็กนักเรียนไปเรียนหนังสือกันนะครับ ช่วงเย็นๆนะครับ ประมาณสี่ห้าโมงเย็นก็จะมากันเต็มเลยครับ เนี่ยครับผมเป็นอย่างนี้ครับ ประมาณนี้ครับผม เวลาอยู่ที่ประเทศจีนนะครับ แต่ละตึกนะครับ จะมีหลายอาคารนะครับ อย่างที่นี่ก็จะมีอาคารหนึ่งอาคารสองนะครับ อีตานหยวน อาตานหยวน อย่างเงี้ยครับ เป็นต้นนะครับนะครับ เพราะจะง่ายสำหรับพวกแบบส่งวัสดุนะครับ เขาจะได้หาเราเจอว่าเราอยู่อาคารไหนครับ เพราะว่ามันตึกหนึ่งมันกว้างมากนะครับ นี่ครับ เดินตรงไปเรื่อยๆนะครับ ฐานแทนแทนข้างหน้านะครับ ก็จะเป็นที่จุดแยกขยะนะครับ เดี๋ยวนี้ที่หนานจริงนะ ค่อนข้างจะเข้มงวดมากขึ้นนะครับ แต่ละหมู่บ้านก็จะมีจุดแยกขยะนะครับ ขยะเปียกขยะแห้งขยะอันตรายอะไรเงี้ยครับ เขาจะแยกกันไว้นะครับ ค่อนข้างเป็นระเบียบกันเลยทีเดียว เนี่ยครับผม เป็นตู้อย่างเงี้ยเลย นี่ ก็จะมีเจ้าหน้าที่นะครับคอยช่วย เราแยกขยะอยู่ข้างในด้วย นะครับ บรรยากาศโดยรอบนะครับโดยรวม ตอนนี้กำลังดีเลยเวลาประมาณ บ่ายโมงกว่า ค่อนข้างจะมีแดดเข้ามาบ้างครับ นะครับ มีสนามหญ้านะครับโดยรอบสดชื่นเลย เดี๋ยวจะพา เดินไปตรงข้างหน้าก่อนว่ามีอะไรบ้างนะครับ ภายในหมู่บ้านนี้ ที่หมู่บ้านนี้ผมเช่าอยู่ก็ ตกประมาณ สามพัน กว่าหยวนนะหรือประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน หนึ่งหมื่นหกพัน บาทต่อเดือนนะครับ ไม่ได้แพงมากมายเพราะว่าที่นี่ก็ไม่ได้อยู่ในตัวเมืองขนาดนั้น นี่ครับเป็นจุดที่นั่ง พักผ่อนนะครับชมวิวกันนะครับตรงนี้ อีกจุดหนึ่งนะครับผม อลองไปดูด้านขวามือมีอะไรบ้าง บอกเลยครับว่าอีกมือหนึ่งที่ถือกล้องอยู่ในตอนนี้ชาไปหมดแล้วครับแข็งมาก อากาศประมาณหนึ่งองศาที่นี่ โอ้ นี่สนาม สนามแบดนะครับ โคตรหนาวครับทุกคนโคตรหนาว <coughs> วันนี้รีบมากครับลืมลืมเอาถุงมือ ถุงมือมา สุดๆหนาวสุดๆนี่ครับ ดูมือครับ ชาไปหมดแล้ว ด้านข้างหน้านะครับจะเป็น ลาน ขึ้นลงของรถยนต์นะครับ นะครับแต่ว่าเขาทางนี้เหมือนจะไม่เปิดใช้บริการนะครับส่วนใหญ่จะเป็นรถไฟฟ้านะครับเนี่ยครับเตี้ยนตรงเชอะ ขี่ขึ้นลงกัน เนี่ยครับทางขึ้นลงเดี๋ยวพาไปเดินดูข้างหน้ามีอะไรกัน บ้าง เนี่ยครับทางขึ้นลงของรถ ส่วนใหญ่ประเทศจีนนะครับเขาจะจอดรถกันอยู่ชั้นใต้ดินนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยครับประเทศจีนเขานิยมจอดชั้นใต้ดินกันครับเนี่ยครับ แต่ถ้าเป็นคอนโดบ้านเรานะจะจอดกัน ตามอาคารจอดรถข้างบนนะครับ เนี่ยครับ รถไฟฟ้าคนจีนนิยมขี่กันสะดวกนะครับไปได้ทุกที่ ที่เห็นข้างๆเนี่ยนะครับก็จะเป็น ที่สำหรับ ลงไปจอดรถนะครับของพวกรถจักรยานรถไฟฟ้านะครับต่างๆนะครับ สามารถเข้าไปลงไปจอดได้ตรงนี้เลย นี่ครับจะมีทางของมันอยู่ นะครับ นี่ครับด้านล่างก็จะเป็นที่สำหรับจอดรถมอเตอร์ไซค์นะครับ ชาร์จแบตได้ เนี่ยครับตอนนี้ผมพาทุกคนนะครับเดินมาประตูอีกฝั่งหนึ่งนะครับเมื่อกี้ที่ไปดูตอนแรกคือเป็นประตูทางเหนือนะครับเบี่ยเหมือนนะครับอันนี้เป็นประตูทาง ใต้นะครับหรือหนานเหมือนนะครับตอนเช้าๆนะครับ จะมีพวกผู้สูงอายุนะครับจะมานั่งเล่นกันตรงนี้ครับ คนจีนส่วนใหญ่ชอบมานิยมตากแดดกันนะครับตอนเช้าๆนะครับ อากาศค่อนข้างหนาวจริง สุดๆเลย เนี่ยครับเดินตรงไปเรื่อยๆนะครับ ข้างหน้านะครับจะเป็นอีกประตูหนึ่งนะครับ เป็นประตูหลักเลยด้วยซ้ำไป ด้านซ้ายก็จะเป็นทางเข้าออกของรถยนต์นะครับด้านขวาเป็นทาง เดินของคนนะครับ จะเป็นที่วางพัสดุนะครับ เวลาเกิดอ่าโควิด สิบเก้า นะครับ เขาจะ ให้ส่งแค่ตรงหน้าประตูตรงนี้นะครับแล้วค่อยมารับของกันตรงนี้นะครับ ครับอันนี้ก็จะเป็นจุดแยกขยะเหมือนกัน เนี่ยนะครับเจอแล้วครับ อ่าที่นี่อู้เย่ฝูจงชินนะครับ หรือจุดนิติบุคคลนะครับตามคอนโดนะครับจุดบริการ เหมือนประเทศไทยนะครับ ไม่รู้ว่าอ่านถูกหรือเปล่า นะครับภาษาจีนค่อนข้างแข็งแรงมากด้วย อืม เนี่ยครับ ก็จะมีจุดบริจาคนะครับสิ่งของที่ไม่ใช้แล้วอีกจุดหนึ่งเช่นกันครับ เนี่ยครับ จุดนิติบุคคลก็สามารถมาติดต่อได้ที่นี่นะครับ จ่ายค่าน้ำค่าไฟ ทำบัตรเข้าออก นะครับอุปกรณ์ทุกอย่างเสียหายก็มาติดต่อที่นี่นะครับ ภายในบ้าน เนี่ยครับเดินออกมา นะครับ คนเขาออก เห็นไหมครับ อันนี้คนส่งของนะครับ เห็นไหมครับ ส่งไวมากเลยนะครับ เขาไม่อนุญาตให้ ขี่รถไฟฟ้าเข้ามาส่งข้างในครับ ค่อนข้างจะลำบากนะครับ จอดมอเตอร์ไซค์อยู่ข้างนอกแล้วต้องวิ่งส่งของตามอาคารอย่างเงี้ยครับ อาชีพส่งไวไหม ค่อนข้างลำบากเหมือนกันที่นี่ ค่อนข้างกว้างครับ ภายในอาคารเนี่ยอย่างที่เห็นนะครับ กว้างขนาดไหนเขาต้องวิ่งคอยส่งของขึ้นอาคาร นะครับ ไปส่งของ เป็นทาง ไปที่ลงจอดรถนะครับ ขับเข้ามาแล้วก็ ลงไปจอดด้านนู้นนะครับ ตามที่เห็นเนี่ย อย่างตึกข้างหน้านะครับ ที่เห็นก็จะเป็น อาคารนะครับ อาคารสำหรับเป็นตลาดผักผลไม้นะครับ ไว้มีโอกาสนะครับ จะพาเข้าไปเดินดูนะครับ ว่า ตลาดผักผลไม้ของประเทศจีนข้างในเป็นยังไงบ้างนะครับ นะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นจุดแยกขยะอีกแล้วครับ นี่ครับ คนส่งอาหารนะกำลังขึ้นอาคารแล้วนะครับ นี่ครับ ด้านข้าง จุดแยกขยะ นะครับ ประเทศจีนนะครับ ถ้ามีกล่องหรือเศษกล่องอะไรขึ้นมานะครับ ทิ้งไว้แป๊บเดียวนะครับ พวกคนสูงอายุนะครับ จะคอยมาเก็บทันทีเลยนะครับ จะเผลอวางไว้ ไว้เชียวนะครับ บางที เพราะว่าเขาสามารถเอาไปแยกขยะแล้วขายเป็นเงินได้นะครับ อย่างครั้งก่อนนะครับ เคยมีเหตุการณ์ก็คือว่าพนักงานนะครับจะมาซ่อม ซ่อมอ่าร้านนะครับ ที่ร้านผม แล้วเขาวางพวกกล่องวัสดุเครื่องมือนะครับ ไว้หน้าร้านผม เผลอแป๊บเดียวนะครับ คนแก่หยิบกล่องไปแล้วครับ เขาจะเอาไปขายนะครับ นึกว่าเป็นเศษขยะ นะครับ แต่สุดท้ายก็ตามตามเจอได้นะครับ จาก กล้องวงจรปิดในประเทศจีนเนี่ยแหละครับ เนี่ยครับ ด้านซ้ายนะครับ อ่า พาไปดูกัน มีอะไรบ้าง อ๋อ เป็นสนามเด็ก เด็กเล็กนะครับ ตรงนี้ เนี่ยครับ มีชิงช้า มีสไลเดอร์นะครับ มีให้ลอดถ้ำเลยครับ เนี่ยครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ไป นะครับ ด้านหน้านะครับ ที่ทุกคนเห็นนะครับ อ่า เข้าใจว่าน่าจะเป็นโรงเรียนระดับชั้น ประถมมัธยมเนี่ยครับ เพิ่งมาเปิดใหม่นะกำลังก่อสร้างอยู่ยังสร้างไม่เสร็จนะครับ ประเทศจีนนะครับ แต่ละหมู่บ้านนะครับ จะมี โรงเรียนนะครับ อนุบาลโรงเรียนประถมมัธยมเนี่ยครับ จะมาเปิดอยู่ใกล้ๆกันนะครับ เขาจะแยกโซนค่อนข้างดีเลยนะครับ ไม่ต้องเดินทางไกล นะครับ นี่ครับ อย่างที่บอกนะครับ คนจีนนะครับจะชอบมานั่ง ตรงแดดนะครับ คอยตากแดดอยู่ นะครับ คือรอบๆหมู่บ้านเนี่ยครับ อากาศ เวลาอากาศค่อนข้างดีๆนะครับ ผมจะมาวิ่งจ็อกกิ้งนะครับ ในตอนเย็นๆ หนึ่งรอบก็ประมาณเกือบหนึ่งกิโลได้นะครับ ตอนนี้ก็เดินเกือบครบรอบหนึ่งแล้วครับ พาเดินรอบแล้วนะครับ เนี่ยครับ ด้านหน้า ก็จะมี จุดที่ให้ยืดเส้นยืดสายนะครับ เดี๋ยว พาไปดูกันครับผม เป็นยังไง เป็นอย่างนี้ครับ นะ นะครับ ตอนนี้เดินกลับมาจุดเริ่มต้นแล้วนะครับ จุดที่เรา ถ่ายกันตั้งแต่เริ่มแรกที่เข้าประตูมา คือเบเหมือนนะครับ ข้างหน้านี่ครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้ เนี่ยครับ อาคารที่ผมเช่าอยู่ก็คืออาคารนี้นะครับ อาคารที่ผมเช่าอยู่นะฮะ อาคารนี้เลย ส่วนด้านล่างนะครับ ก็จะเป็น ที่รับ พัสดุนะครับ ตามที่เราสั่งของจากออนไลน์ นะครับ หรือคนส่งพัสดุจากทางไกลมาให้เราก็มารับที่นี่ได้เช่นเดียวกันนะครับ เนี่ยครับ นี่อาคารที่ผมเช่าอยู่ นะครับ พาไปดูข้างในนะครับว่า ภายในอาคารเป็นยังไงบ้างนะครับผม นี่เลย ลิฟต์ครับ ขึ้นลิฟต์ นี่ครับ ตอนนี้ก็ถึงแล้วครับ นี่ครับ แต่ละชั้นนะครับ อย่างบ้านด้านหน้าก็จะเป็นหนึ่งหลัง ข้างๆก็จะเป็นอีกหนึ่งหลังนะครับ นะครับ พาไปดูข้างนอกกันนะครับ เป็นยังไงบ้าง เวลาออกจากมาจากบ้านกันแล้วนะครับ สังเกตว่า ภายในแต่ละชั้นนะครับ อย่างที่เห็นเมื่อกี้นะครับ ก็จะเป็นสองหลังนะครับ มาอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นอีก สองหลังเหมือนกันนะครับ หนึ่งชั้นก็จะมีประกอบไปด้วยบ้านสี่หลังนะครับ บ้านหนึ่งหลังจะประกอบไปด้วยประมาณหนึ่งร้อยกว่าตารางเมตรนะครับ นะครับ นี่ ด้านล่างนะครับ เป็นโรงเรียนอนุบาลนะครับ ผมสามารถเห็นโรงเรียนอนุบาลได้เลยนะครับ จากข้างบน นะครับ นี่ครับ ดูว่าเด็กๆเรียนอะไรกันบ้างนะครับ มีสนามบงสนามบาส สนามเด็กเล่นนะครับ นะครับ ทางเข้าออกโรงเรียน แอบส่อง แอบส่อง นะครับ ฝั่งตรงข้ามก็เป็นหมู่บ้านอีก หมู่บ้านเหมือนกันนะครับ เหมือนกับผมอยู่เนี่ยแหละครับ ครับ ซูมเข้าไป นี่ ประมาณนี้ครับ อยู่กันหนาแน่นเลยนะครับ คนจีน อย่างที่บอกนะครับ อย่างถ้าประเทศไทยนะครับ ตึกหนึ่งก็ คอนโดนะก็ขายกัน แต่ที่นี่คือแบบ เป็นกระจกเลย คอนโดหนึ่งเป็นกระจกมาก เนี่ยครับ หนาแน่นจริงๆ คนจีน เนี่ยครับ พาไปดูอีกอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็น บ้านเหมือนกัน บ้านเหมือนกันนะครับ บ้านเหมือนกัน นะครับ จะมีสองหลังเหมือนกันนะครับ อย่างนี้อย่างที่เห็นนะฮะ นี่ก็เป็นลิฟต์นะครับหนึ่งชั้นก็จะมีลิฟต์สองตัวนะครับ ของที่นี่ ด้านข้างๆก็จะเป็นประตูทางลงหนีไฟนะครับ นี่ครับ ประตูหนีไฟ เดี๋ยวลงไป ข้างล่าง เดี๋ยว เปิดหน้าแล้วครับ สังเกตว่าอาคารนี้นะครับ น่าจะมีอยู่แค่ ยี่สิบสี่ ชั้นเองนะครับ แล้วก็มีชั้น ใต้ดินลบหนึ่งลบสองนะครับ ข้างในก็จะมีโฆษณา นะครับ โฆษณาต่างๆ ถึงแล้วครับ ข้างล่าง นี่ครับ บรรยากาศโดยรอบ สวัสดีครับทุกคนสำหรับวันนี้ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวหมู่บ้านนะครับ ที่ผมอยู่ในหนานจิงนะครับ เป็นไงบ้างครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์นะครับ ถ้าใช่ก็ฝากกดแชร์ให้ด้วยนะครับ ทุกคนก็สามารถ คอมเมนต์นะครับว่า มาอยู่ที่ประเทศจีนแล้วนะครับ เป็นยังไงกันบ้างนะครับ เหมือนกับที่ผมรีวิวไหมสำหรับวันนี้นะครับ ก็ลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับผม แล้วเจอกันอีกคลิปหน้าครับผม